ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ เดือนธันวาคม 2563 ฤกษ์วันที่ 5 ธันวาคม สามารถนำพระพุทธรูปของมงคลเข้าบ้านได้ 6 ธันวาคม สามารถนำพระพุทธรูปและของมงคลเข้าบ้านได้ 7 ธันวาคม ฤกษ์มงคลในการขึ้นบ้านใหม่ และนำของเข้าไปในบ้านได้ ฤกษ์วันที่ 10 ธันวาคม สามารถขึ้นบ้านใหม่ได้ ฤกษ์วันที่ 14 ธันวาคม สามารถนำพระพุทธรูปและของมงคลเข้าบ้านได้ ฤกษ์วันที่ 19 ธันวาคม สามารถขึ้นบ้านใหม่ได้ ฤกษ์วันที่ 25 ธันวาคม ฤกษ์มงคลขึ้นบ้านใหม่ และนำของมงคลเข้าบ้านได้ ฤกษ์วันที่ 28 ธันวาคม ฤกษ์มงคลขึ้นบ้านใหม่ นำของมงคลเข้าบ้านได้